นะครับ <coughs> สบายแก้วสวัสดีครับ อ่า คืออย่างนี้ วันนี้ผมได้สนทนากับคุณป้าแล้วกันเนาะ จริงๆอะผมอยากจะเรียกคุณแม่นะ แต่แกไม่ให้เรียกนะครับ คุณพี่หรือคุณย่า อ่า คืออย่างนี้ แกเอ่อจองนางรำนี่แหละ แล้วแกโอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เอ่อคุยกัน คุยกันนะ แกบอกว่าตัวแกเองเนี่ยก็คือเอ่อที่บ้านน่ะ ก็คือมีแต่ลูกๆ เขาไม่ชอบให้แม่เขาดูยูทูบเบอร์ไม่ไม่ไม่ชอบให้แม่เขาดูยูทูบเบอร์เนี่ย พวกเรานี่แหละนะครับ ไม่ชอบ ไม่ชอบ โอ้ยมาดามแบ็คแจ็คไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วครับ ย้อนไปดูข้างล่างนะครับผมมาดามนะเอ่อคือตอนที่ลูกอยู่ ลูกนั่งอยู่ที่บ้าน เอ่อเรียกว่าอะไรเรียกพี่เนาะเออเรียกคุณป้าแล้วกันเรียกคุณป้าท่านนี้เขาเขาก็เขาก็เปิด YouTube แล้วบังเอิญไปจังหวะที่ YouTube กำลังด่ากำลังด่าเออสวัสดีครับพี่ธนิก YouTube ช่องนั้นกำลังด่าอยู่แล้วลูกเขาอ่ะคือลูกเขาก็เป็นคนที่มีการมีงานทำมาเนาะแล้วก็หน้าตาก็มีหน้ามีตาอะไรเงี้ยลูกเขาบอกแม่ฟังเขาไปได้ยังไงเนี่ยคนเขาด่ากันอย่างเงี้ยคนเขาเปิดออกมาปุ๊บคือมีแต่คำหยาบไอ้เหี้ยไอ้สัตว์สารพัดด่ากันแบบสัตว์เสียเทเสียคือผมผมผมคิดอยู่ในใจนะว่าเฮ้ยเออไอ้ที่เราทำกันอย่างเงี้ยคือเราทำกันเราเรารู้กันเฉพาะกลุ่มของเราสมมุติว่ามีอยู่เนี่ยอยู่ของผมเนี่ยสามร้อยกว่าเนี่ยคนประเภทนี้อาจจะมีเป็นร้อยถึงสองร้อยเพราะว่าที่มาเม้นเชียร์เชียร์เชียร์กันเนี่ยยังไม่ถึงสิบคนเลยยี่สิบคนไม่ถึงเลยใช่ไหมดูกันอยู่สามร้อยกว่าเนี่ยที่เม้นกันอยู่เนี่ยมีไม่ถึงยี่สิบคนเชียร์กันโอ้ยดีจัดมันเลยถูกใจอะไรเงี้ยมีมีประมาณยี่สิบคนที่เหลืออีกสามร้อยเนี่ยยังเงียบเงียบดูเฉยๆเนี่ยเขาจะมีคนแบบประเภทคุณป้าท่านนี้อยู่แล้วก็ครอบครัวเขาเขาก็ดูอยู่เหมือนกันอันนี้ซีเรียสนะอันนี้อันนี้มีสาระนะครับเนี่ยผมก็มานั่งแล้วก็อีกคำหนึ่งทำไมแกไม่ให้เรียกผมไม่ให้ผมเรียกว่าแม่ผมก็ตอนแรกก็บอกเอ่ออายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะลูกผมก็เอ่ยคำว่าแม่บอกอย่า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 เรียกว่าแม่นะตอนนี้คำว่าแม่มันแสลงสำหรับพวกเรา คำว่าแม่ เรียกแม่นู่นแม่นี่อะไรแม่แม่อะไรทั้งหลายอะไรเงี้ยที่ ใช่ไหมเขาบอกว่าตอนนี้อย่าอย่าเรียกอย่าเรียกอย่าเรียกท่านว่าแม่นะเอออย่าเรียกท่านว่าแม่เรียกอย่างอื่นได้เรียกพี่เรียกป้าเรียกยายเรียกอะไรก็เรียกได้แต่อย่าเรียกว่าแม่ เออเขาบอกว่าณวินาทีเนี้ยเขาเขาไม่อยากเป็นแม่ไม่อยาก คือคำว่าแม่นะมัน ในความรู้สึกแล้วเอาเอาลองดูซิเอา เอฟ ซี ท่านไหนที่ เอ่อแบบ แบบ เอ่อช่วยเหลือหรืออะไรต่อมีอะไรเงี้ยให้ติ๊กเกอร์หรืออะไรดูแลเงี้ยแล้วก็ เอ่อพอเขาเรียกแม่แม่แม่แล้วก็มีความรู้สึกยังไงมั่งณวินาทีนี้ที่ ที่มันมีเหตุการณ์ เอ่อ เริ่มตั้งแต่ที่บักโสเข้ามาเรื่องเรื่องเรื่องคำว่าแม่แม่แม่นั่นแม่นี่เก็บแม่ไว้เอ่อด่าแม่อะไรกันอย่างเงี้ย โอ้ นะอภิมัมสีกอนะครับอันนี้ก็คุณแม่สีกอนี่นาเนี่ยฮะ กลัวจริงๆอ๋อเห็นไหม <laughs> คือ คือคือผมมานั่งคิดนะพอพอวางสายจากแกแล้วผมก็นั่งคิดนะว่าเออ พวกเราอยู่อย่างนี้มาจนเชยชินไงเราไม่ได้นึกถึงคนที่ เราไม่นึกถึงคนที่เอ่อ อีก คน เอฟ ซี หรือว่าใครต่อใครที่อีก แบบหนึ่ง ที่เขาที่เขาก็ไม่ได้ แล้วผมคิดถึงพี่จันทนา พี่จันทนา ก็ เอ่อพี่จันทนา ก็ บอกมาเหมือนกันว่า เอ่อครับผมมาดาม เอ่อพี่จันทนาเขาก็บอกมาเหมือนกันว่าแฟนเขาอะ แฟนเขาแฟนของพี่เขาอะก็คือสายบุญพี่เขาจะ ที่เขาจะเดินตะเวนทำบุญไปทั่วเลยนะไปห่มผ้าไปห่มผ้าพระธาตุตรงนู้นตรงนี้เช้าเขาจะใส่บาตรแล้วก็มาส่งมาในกลุ่มส่งมาในส่วนตัวว่าพี่ใส่บาตรแล้วนะมาโมทนาร่วมร่วมกันนะมารับบุญนะเอออย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ อ่าน้องเปรี้ยวสวัสดี เอ่อ เขาบอกว่าแฟนเขาอะ แฟนเขาอะแฟนพี่จันทนานะเขาบอกว่า เขาไม่อยากให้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 ฟังแล้วอะ คือคำคำที่ด่าด่ากันแบบ โหดร้ายรุนแรงอะไรเงี้ยเขาไม่อยากให้ฟังแล้วไม่อยากให้แฟนไม่อยากให้พี่จันทนาฟัง YouTube แล้วอะไรเงี้ยก็คือ เขารับไม่ได้เมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนนั้นน่ะเมื่อก่อนน่ะพี่พี่เขาพี่จันทนาเขาฟังคนเดียวไง เขาดูคนเดียวเขาฟังคนเดียวแต่ตอนหลังเนี่ยแฟนเขาเกษียณมาแล้วก็มาอยู่ด้วยกันแบบ ใช้ชีวิต หลังเกษียณมีความสุขด้วยกันไป เดินสายทำบุญไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่อะไรเงี้ยแล้วแกก็อุดหนุนเป็น เอฟ ซี ของลุงพลมาตลอดอยู่แล้วนะพี่จันทนานะครับ ก็ แกก็เล่าให้ฟังนะว่า อิสระพี่ไม่อยากให้พูด ไม่อยากให้พูดไม่ดีเลยไม่อยากให้ด่ากันเลยนะอะไรเงี้ย แฟนพี่ไม่อยากให้พี่ฟังแล้ว ไอ้คนไอ้ช่องที่ด่าๆเนี่ยแฟนพี่ไม่อยากให้ฟังแล้ว ไม่ละตีสวัสดีจ้าเห็นด้วยนะไม่ชอบนะเอาจริงๆพี่เปิดดู YouTube ถ้าอยู่คนเดียวฟังได้แต่เปิดเบาๆลูกหลานอยู่บ้านจะปิดเบาสุดๆคืออย่างเงี้ยพี่ตุ๊ก อ่าคุณป้าท่านเนี้ยเขาบอกว่า บางทีเขาอายลูกเขานะ บางทีเขาอายลูกเขาเขาบอกว่าเขินลูกมากเลย เออเปิด YouTube ขึ้นมาไอ้เหี้ยไอ้พัด อย่างพี่ธนันอย่างเงี้ยไปจ้าเอ๋เข้าพี่ธนันไอ้เหี้ยเข้ามาเลยยุ่งเลยนะเสียงแวดมา เขาบอกเขาเขินลูกเขาเลย เออมันน่าคิดนะน่าคิดนะ น่าคิดนะครับ ลองลองพิจารณาดูกันนะครับพวกเรา YouTube นะ YouTube สายลุงพลนะนะ ก็ลองพิจารณาดูกันว่า เอ่อ ลองพิจารณากันดูกันว่าเราควรจะเริ่มปรับได้แล้วนะ ใช่ไหมด่าฝ่ายตรงข้ามนี่ก็เลิกได้แล้ว พอละเพราะว่า หลังวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยไอ้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันก็มันไปมุดแผ่นดินหนีกันละ หลังวันที่สามสิบเอ็ดนี้มันจะหน้าด้านเหลืออยู่หน้าด้านอยู่ไม่กี่คนหรอก ใช่ไหม ผมว่าเลิกดีกว่านะไม่ต้องเบาละนะคุณแม่สีกอ มัมสีกอ ถ้าผมว่านะเพราะว่าหลังวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ย ไอ้พวกฝั่งตรงข้ามที่มันด่าลุงพลป้าแตนอยู่เนี่ย ผมว่า ผมว่ามันต้องไปมุด อะไรนะหอยหมาหรือหอยควายอะไร เอ่อที่ บักไหลมันบอกอ่ะนะ เนาะ เลิกดีกว่านะเอาจริงๆเลิกดีกว่าครับ น่ะเห็นไหมพี่สุดาพี่สุดา สุดาพิษเหรอ ไม่ใช่สุดาทิพย์ สุดาพิษ เห็นไหมอ่ะเห็นไหมแต่ละคนนะมันเหมือนมันเหมือนไม่กล้าที่จะเปิดดังๆอวดชาวบ้านเขาเลยอ่ะ ใช่ปะ ยังฟังแต่อธิบายให้หลานฟังว่ายายจ๋าฟัง แต่ยายไม่เอาคำหยาบมาพูดให้หนูฟังนะคะโอ้มิกเปาพวกนั้นต้องหัดเข้าวัดเข้าวากัน มุดหอยหมาหอยควายอ๋อ เนี่ย คือ คือคือคือ สำหรับสำหรับผมแล้วจริงๆแล้วก็ผมก็ไม่ได้มาสายนี้หรอกนะ แต่ว่าบางทีมันอารมณ์มันขึ้นตอนที่โดนโดนเขาโดนเขาด่าโดนเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เมื่อก่อนนะก็มีนะแต่หลังๆนี่ก็ไม่ไม่มีละเออนอกจากว่ามีไอ้ตัวป่วนมาก็ด่าด่าเป็นคนๆไปอย่างเงี้ย ระบุชื่อมันแล้วก็ด่าอะไรเงี้ยได้นะแต่ว่า ด่ารวมไม่ไม่ด่าเนาะเออด่ารวมเราไม่ด่าเนาะสมมติมีตัวป่วนมาอย่างเงี้ย เออ นิชคุณมาด่าเราอย่างเงี้ยเราก็บอกเออนิชคุณคนเดียวอย่างเงี้ยเออคนอื่น อย่าอย่าฟังนะอะไรเงี้ยเนาะเราก็บอกว่าหนึ่งสองสามคนอื่นอุดหูอะไรเงี้ย <laughs> เนาะถ้าเราจะด่าเนาะต่อไปต่อไปถ้าจะด่านะเดี๋ยวต้องไปคุยกับพี่ พี่ธนันหลังไมค์หน่อยใช่ไหมแต่พี่ธนันเราหลังๆนี่เดี๋ยวนี้แกแกก็แกก็ไม่ด่าแล้วนะเสียงแกก็เบาขึ้นเยอะเลยนะ คือเข้าใจอยู่นะคะคนที่พูดแต่เราก็แยกแยะคุณอิสระอะไรที่เกิดอะไรเกิดเรื่องนี้เราดูเราก็ไม่ได้รุนแรงอะไรคือเข้าใจซึ่งกันและกันแต่แบบลุงธงเนี่ย ลุงธงเนี่ยไม่ใช่แต่ ให้กำลังใจทุกคนลุงธงเนี่ย ลุงพลหรือลุงธง นะพี่ธนิกงงลุงธงนี่มาจากไหนลุงธง ลุงพลใช่ไหม อ๋อจ้าจ้าหลาน คือสายโน้นน่ะ ไม่ต้องด่าเราก็ไม่ฟัง <laughs> เพราะว่าพวกคุณก็เหน็บแนมเราตลอด <laughs> นะเหมือนอียานอย่างเงี้ยใช่ไหม เอ่อพูดเนิบเนิบเพราะมากอย่างเงี้ยตอนทนายอุทัยตอนทนายอุทัย เอ่อสาวสวยฝรั่งเศสอะไรเงี้ยโอ้ยอะไรเงี้ยเออทนายอุทัยเคลิ้มนะตอนนั้นลุงพลก็เคลิ้มนะเคลิ้มที่เสียงนะโอ้ยแต่ละคนเคลิ้มกันหมดแล้วกดให้แล้วขอบพระคุณ จี เอช ดี อ่าพี่มนเทียนจริงๆแล้วตรงข้ามไม่จำเป็นต้องให้ค่าเลยนะครับเพราะมันมาเกาะทางนี้ทำคอนเทนต์อย่างเดียว จริงๆนะเสียเนาะน่าจะโป๊พันขาเนาะคือ อ่าจริงๆแล้วเขาเชียร์ผู้เสียศูนย์เขาก็น่าจะไปพูดถึงพฤติกรรมของผู้เสียศูนย์น่ะเนาะ เออผู้เสียศูนย์ของผมดีอย่างโง้นดีอย่างนี้เมื่อวานอยู่กับผัววันนี้ไปอยู่กับซูอะไรอย่างงี้ <laughs> นะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเออน่าจะพูดนะไม่ใช่ว่า อยู่ฝั่งโน้น แต่แต่มาด่าลุงพลเออแปลกเว้ย นะ อยู่ฝั่งโน้นแต่มาด่าลุงพลมันแปลกเด้ เออเราอยู่ฝั่งเราเรายังไม่ด่าเลยยังไม่ไปด่าคุณเลยเราก็คุยแต่เรื่องลุงพลแต่เวลาพวกคุณมาด่าเราก็ถึงจะสวนอะไรอย่างเงี้ยเออ ลูกนี้นะถามเลยห้ามฟังค่ะนั่น โอ้ยนี่เห็นไหมแต่ละคนแต่ละคนนี่เปิดเผยมาแล้วนี่อธิการอีก น้อยๆพมณีศรีจำปา ปอบซ่อน ลายฝั่งตรงข้ามไม่ดูไม่ฟังจ้าจ้าคูเปอร์ อลงกรแซ่ลีตอนนี้ <laughs> อ๋อยายานเหรอ <laughs> เออเขาเลิกแอปแล้วไงเออเขาเลิกแอปแล้วแต่ก่อนขอแอปไงตอนนั้นเนี่ยลุงพลก็เคิร์ฟลุงพลนี่กะจัดเลยนะ มาเมืองไทยจัดให้ฟ้าเหลืองเลยเออพอเห็นหน้าเท่านั้นแหละโอ้โหหมดเรี่ยวหมดแรง หิ้วถุงหิ้วไอ้ ถังปูนแทบไม่ขึ้นโอ้ อยากได้พวงมาลัยสีแดงอาจัดมาจัดมาครับเอาท่านไหนจะร่วมใส่พวงมาลัยนะครับ ก็แจ้งความประสงค์มานะครับ ตอนนี้ อันนี้ไม่ใช่เงินผมนะอันนี้เงิน เอฟ ซี นะครับ พี่ อ้าวตายห่าแล้วยุงลืมเลย จำชื่อพี่เขาไม่ได้เว้ย อ๋อพี่ พี่อะไรนะหนุ่งหนิงจำชื่อไม่ได้อีกละหนุ่งหนิงหนุ่งหนิงยังอยู่เปล่าวะหนุ่งหนิงเอ้ย พี่อะไรนะ ที่ให้ค่าอาหารแมวไปวันก่อนน่ะ พี่อะไรนะ อะไรพันพันนะพี่อะไรนะ โอ้ยตายห่าแล้วเขาให้มาสามพันห้าแล้วก็น้องโบให้มาห้าร้อย นะครับน้องโบให้มาห้าร้อยทั้งหมดนี่สี่พันแต่ว่าผมไปแลกตังมาได้แค่สามสามพันแปดเลยใส่ไว้แค่สามพันแปดก่อนนะครับผม ก็ยังเหลืออีกสองร้อยนะครับ ช่องไหนดันลุงกดยกเลิกโดยมีเหตุผลไม่ฟังไม่ดูไม่จ้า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  เอโซอ้าวเอโซเขาขายให้อันนี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ เขาขายให้บางจากไปแล้วไม่ใช่เหรอเอโซ ฮะ เปลี่ยนได้แล้วเขาขายให้บางจากไปแล้วนะตอนนี้ไม่มีแล้วนะในสารระบบอ่ะพี่อำไพสวัสดีครับสุมิตา อาใครที่ประสงค์จะ แขวนพวงมาลัยให้ลุงพลนะครับยังเหลืออีกอันหนึ่งนะนี่ยังไม่ได้แกะนะครับ นี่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  สั่งมาสองอันเนี่ยสองอันที่สี่ร้อยกว่าบาทเด้นี่ เลยอันหนึ่งยังไม่ได้แกะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวของป้าน้อยมาก็น่าจะเต็มแล้วนะไอ้ตัวนี้นะ ของป้าน้อยมาก็น่าจะเต็มแล้วแล้วก็ขาดตัวนี้ ขาดตัวนี้ อะไรลุงพลพี่ธนิกอ๋อลุงพลอ๋ออ๋อไอตัวข้างบนนะโอ้โห กว่าจะตอบ จนลืมละ <laughs> พี่ลุงสวัสดีครับ พี่ เอ่อคำหมายคำใหม่สวัสดีครับ สรยศ อ่า แปลกนะไอ้ตัวนี้ทำไมได้มาแล้วไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่นะชอบบีบมันเนาะ สี่สิบนาทีละอ่ะท่านไหนที่ประสงค์จะ ร่วมใส่พวงมาลัยกับเรานะครับก็ แจ้งมานะครับแจ้งมา เอ่อโอนเข้ามานะเดี๋ยวผมจะไปแลกตังมาแล้วก็เอามาเสียบให้นะครับ อันนี้จะให้ป้าแตนนะอันนั้นให้ลุงพลอันนี้ให้ป้าแตนนะครับผม อันนั้นให้ลุงพลอันนี้ให้ป้าแตนนี่ โอ้ผมลืม ผมลืมใส่เป็น สองสี ลืมเอามาแบบสองสีนะครับ อ่า ป้อนข้าวหลามอ้าว ถ้ารู้ว่าฝั่งตรงข้ามมันด่าลุงป้าจะเข้าไปดูไปฝั่งนั้นเพื่อ ไม่รู้ถ้าไปทางโน้นมันไม่มีแสงทุกวันนี้ ก็มีลุงป้านั่นแหละเออเนาะเออใช่พี่ธนิกเพราะว่าขนาด ขนาดผู้สูญเสียเองยังแขวะลุงป้าเลย <laughs> เอออย่าว่าแต่ YouTube เลยนะ ขนาดตัวตัวความเองยังมาแขวะเขาเลยอ่ะเออ <laughs> เออ ขนาดตัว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  ตัวพระนางเอกพระเอกเลยยังยังเราดู YouTube เพราะต้องการความรู้ความบันเทิง แล้วบันเทิงไหมอ่ะ อภัยเอ้ยบันเทิงไหม เดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดนี้ทนายอุทัยจะโดนจับที่ศาลมุกดาหารนะครับเราก็ส่งกำลังใจไปให้ทนายอุทัยนะครับ เพราะมีทนายท่านหนึ่งเขาบอกว่าเขาไปแจ้งศาลแล้วหมายจับแล้วแล้ว แขวะได้เงินเอากับเขาสิอ๋อ คือกับลุงพลนี่แปลกเนาะชมก็ได้เงินด่าก็ได้เงินแขวะก็ได้เงิน เออ ร้องเรียนก็ได้เงิน ช่วยทำงานก็ได้เงิน เออวันนี้นะวันนี้ฟังน้ำตาลเปรี้ยวนะครับแล้วก็ เออ ไอ้ น้ำตาลเปรี้ยวเอารูป เอาเอาคลิปเอาคลิป ลุงพลมาเปิดลุงพลที่ลุงพลฉาบปูนอยู่นะแล้วก็ใส่เสื้อพลังมดตัวสีเขียวๆนะครับ แล้วก็ มาเปิดแล้วก็เอ่อน้ำตาลเปรี้ยวบอกว่า พวกคุณ พวกคุณทะเลาะกัน แล้วเอาลุงพล เอาลุงพล ลากเอาลุงพลมาเพื่อที่จะใช้ชื่อลุงพล ดูที่ดูไอ้คนที่คุณใช้ชื่อสิอ้างว่าทำไมไม่มาช่วยฉันไม่นั่นไม่นี่ฉัน ดูเนี่ยเขานั่งฉาบปูนอยู่เนี่ยไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย <laughs> แล้วพวกคุณนั่งในห้องเอทะเลาะกัน ด่ากัน แล้วก็บอกว่าทำไมเขาไม่มาคิดไม่มาช่วยไม่มาพูดถึง เออ ดูสิเขาฉาบปูนอยู่ทั้งวันทั้งวันเนี่ย น้ำตาลเปรี้ยวพูดสะใจเลย <laughs> เอาเรื่องจริงเนาะไม่แหกตาดูมั่งเนาะ เออไปว่าเขาทำไมเขาไม่ช่วยทำไมเขาไม่เซฟทำไมเขาไม่นู่นไม่นี่ ไม่โอ้ยหมากม่วงสมทบทุนใส่พวงมาลัยกันด้วยกันหน่อยไหมอ่ะ นี่มาโอ้ยหมากม่วง รีบๆนะ อ่ากี่ร้อยก็ว่ามานะครับ แถวหนึ่งก็แปดร้อยนะครับ มันจะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ๋อมันจะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เออจริงๆเสียโป๊พันขา เออ คือ มาว่าลุงพลไม่ช่วยไม่นู่นไม่นี่ ไม่ได้ดูหน่อยเลยว่าลุงพลน่ะ